สวัสดีครับ ผม Nutt เซลฟอร์ดหรือเพจขายฟอร์ดให้จนกว่าคุณจะพอใจนะครับ คลิปนี้ผมพามาดู Next Gen Ranger Standard หรือว่าเขาเรียกว่าหัวเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ Next Gen Ranger Standard ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ คันนี้ราคา เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทนะครับ ขึ้นมาจากราคาเดิม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คันนี้ได้ทำการเสริมกระจังหน้านะครับคำว่า Ford นะครับ เปลี่ยนล้อเป็นล้อขอบ สิบหก นะครับ อันนี้พิเศษตรงที่มันเป็น offset ลบ ยี่สิบแปด นะครับ มากระยาง สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก นะครับ ของคอร์ดวินเป็นยาง เอ็ม ที นะครับ ไม่ดังนะฮะ บันไดข้างนะครับ เป็นบันไดข้างเหล็ก เสริมครอบเบ้ามือจับนะครับ บรรทุกของได้เยอะมากดูขนาดกระบะ เป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เลย กันชนท้ายเหล็กนะครับ แล้วก็ครอบไฟท้าย เดี๋ยวผมจะพาไปดูออปชันภายในนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง คันนี้ไม่ได้ทำการยกเลยนะครับ เป็นช่วงล่าง standard แต่รถดูสูงขึ้นเพราะว่าใส่ยาง เอ็ม ที ทำให้มิติดูใหญ่ขึ้นมากๆเลยครับ ไปงั้นเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันครับว่ามีอะไรบ้างในหัวเริ่มจากแผงประตูนะครับ
เดียวขับเคลื่อนสี่ล้อ
เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมที่เปิดประตูนะครับ คันนี้เป็นไฟหน้าอัตโนมัติแล้วนะครับ มี dimmer หน้าจอด้วย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เอานิ้วเดียวควงพวงมาลัยได้เลยนะครับผม พวงมาลัยเบามากนะครับ แล้วหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ มี Apple CarPlay ด้วย นี่ ผมสาธิตให้ดูเลย ในหัวเดียวนะฮะ มี Apple CarPlay นะครับผม หน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ ซ้ายสุดคือความร้อนนะครับ ขยับมาเป็นรอบเครื่องนี่ผมเบิร์นให้ดู แล้วความเร็ว อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง ระดับเชื้อเพลิงนะครับ ขับได้อีกกี่กิโลนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ เปลี่ยนเพลง รับสายตัดสายนะครับ ดูหน้าปัดนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง มี ยู เอส บี แบบ Type C แล้วก็ ยู เอส บี ธรรมดานะครับ อันนี้คือ Diff Lock นะครับ แล้วก็ปุ่มขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เวลาเราใช้งานก็หมุนได้เลยนะฮะแต่พอหมุนเสร็จขึ้น โฟร์ High นะครับ ถ้าสมมติว่าจะเอา โฟร์ Low ก็เหยียบอีกหนึ่งทีครับ นี่กำลังเปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนเป็น โฟร์ Low แล้ว เรียบร้อยครับผม ถ้าจะกลับก็หมุนกลับได้เลย นี่เรียบร้อยเป็น Too High นะครับ สวยสวยสวยมากเลยบอกเลยว่าคุ้มค่ากับราคาที่ลูกค้าเสียไปแน่นอนครับ ถ้าใครอยากได้ฟอร์ดรอแบบนี้ทักมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง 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 เก้า แล้วจะให้จนกว่าคุณจะพอใจแน่นอน คลิปนี้สวัสดีครับ